เฮ้ยรู้ยังคะแนนแคลออกแล้วอะ
เฮ้ยเอออยู่แล้วว่ะแม่งตกมีนไอ้ซันเป็นไงบ้างวะ
38ว่ะ
โอ้โห
เซ็งว่ะ
โอ้โหต้อง38มีมัน35นะเว้ย
โอ้โหแต่มันเต็ม50ทำไงวะเนี่ยได้แค่38เซ็งอยู่เลยเนี่ย อ้าว อยู่กับปอน เป็นไงกันบ้างเนี่ยโอ้โหกว่าจะมา รู้ยังคะแนนแคลออกแล้วอะเป็นไงบ้าง
อย่ารู้เลยไม่เยอะหรอก
โอ้โหไม่ค่อยเยอะแต่ก็เกินมีนใช่ไหม
ไม่เยอะจริงๆ
เท่าไหร่เท่าไหร่
44
โอ้โห ของเรานะ26เอง
อ่ะแล้วปอนเนี่ยเป็นไง
ได้30โอ้โหเฮ้ยทางอันซันช่วยติวให้พวกเราหน่อยดิ โอ้ครั้งนี้แม่งเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่ะ
นี่อย่าเที่ยวเยอะดิอ่านหนังสือหนาๆหน่อย
โอ้คนเราก็ต้องมีเวลาให้เพื่อนบ้างดิวะ ช่วยติวให้หน่อยนะ
อ่ะจะเอาวันไหนอ่ะเสาร์นี้ไหม
เสาร์นี้เหรอติดธุระว่าไม่ว่างอ่ะเรานัดเพื่อนเก่าด้วย
ไม่เอาเสาร์นี้อะเสาร์นี้ยังไม่ว่างแบบอ่านยังไม่ทันเลย
เฮ้ยปอนแล้วถ้าวันอาทิตย์ได้ไหม วันอาทิตย์เราต้องเฝ้าบ้านว่ะ
เฮ้ยวันอาทิตย์เราก็ไม่ว่างว่ะ
ต้อง
ซันเป็นคริสเหรอ
ถ้างั้นเสาร์หน้าไหม
ได้เสาร์หน้านะ
อ่ะงั้นเจอกันเสาร์หน้า10 โมงนะ
โอเคเจอกัน
แยก
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอกแล้วทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะว่ามันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น สุดท้ายก็โดนด่า แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน และยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ ว่าเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่ มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน
เนี่ยเข้าใจไหมจากสมการแรกนะ ตรงเนี้ยพอเรา diff อ่ะมันได้ 2x กำลังสองจากนั้นเนี่ยมันจะได้ค่า x เท่ากับ16ส่วน25
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวขอทำความเข้าใจก่อน
เฮ้ยแล้วอย่างนี้ y ตัวนี้ก็ได้เป็น9ส่วน25ป่ะ
ถูกต้องเลย
อ๋อเข้าใจแล้วแสดงว่า x เนี่ยก็จะเป็น16ส่วน25ใช่ไหม
ใช่ มา วิวว่าต่อไปทำข้อไหนดี
ว่าน่าจะเป็นข้อแปดนะอาจารย์ไม่หนัก
เฮ้ยแต่ทุกคนเราขอพักกันเลยมาทุกคนไปกินข้าวด้วยกันก่อนไหมมันหิวมากแล้วมันเที่ยงแล้วจริงๆ
โอ้ยแต่เราเพิ่งเริ่มมาได้15 นาทีเองนะ
เฮ้ยแต่จริงๆมันเที่ยงแล้วนะเดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะนะต้องกินข้าวจริงๆไปกินข้าว
โอ้ยเนี่ยที่เราได้เริ่มช้าเพราะนายเนี่ยดูดินายมาช้าพวกเรา3คนเนี่ยนั่งรอกันตั้งนานแล้วแล้วกว่านายจะมาคนเราเนี่ยมันมีเวลา24 ชั่วโมงเท่ากันนายมาสายแบบเนี้ยก็เท่ากับว่านายโกงเวลาพวกเรา
โอ้โห โดนขนาดนี้เราไปฆ่าใครตายปะวะเฮ้ยแต่จริงๆเราขอโทษที่มาสายจริงๆแต่ว่าไปกินข้าวกันเถอะมันหิวมากไม่ไหวแล้วว่ะ
เฮ้ยแต่ไปกินข้าวก่อนก็ดีเหมือนกันนะ
เออใช่ไหม
มากินก็ได้ไปกินข้าวก่อนก็ได้ โอ้โหข้อสอบมันโคตรยากเลยว่ะ
แม่งยากจริงว่ะ
ขนาดนี้เอาปืนมายิงกันเลยดีกว่า
ข้อสุดท้ายอะไรของมันวะ
ใช่จริงๆทำไม่ได้ทั้งข้ออ่ะเออ
เองเนี่ย
เฮ้ยเอาออนเสร็จแล้วเหรอวะ
เสร็จแล้วอ่ะ
เป็นไงบ้างยากป่ะ
โคตรยากเลยทำได้ไม่กี่ข้อเอง
โอ้โห ไม่กี่ข้อของกร
ตั้งเรื่องสอบเสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วโว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปไหนกันต่อเนี่ย
สยามป่ะ เออสยามเนาะ
เที่ยวนะ
ดูอะไรวะ
เฮ้ยคะแนนวิชาที่สอบวันแรกออกแล้วว่ะ
เฮ้ยแคลอ่ะนะ
เออแคลออกแล้วว่ะ
จริงไหมเนี่ย
โอ้ยรีบดูเลยรีบดูเลยแบบนี้
โอ้โห ตอนนั้นเท่าไหร่วะ
เฮ้ยได้บีว่ะ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ดีใจด้วยดีใจด้วยเยี่ยมเยี่ยม
บิวได้เท่าไหร่บิว
ไม่เออะ
โอ้โหกูไม่เอ
โอ้
โอ้ย
ก็ประจำอยู่แล้ววะ
ก็เออยู่แล้วตามระเบียบ
บิวเอตลอดอยู่แล้วว่ะ
ดีใจมากเลยเดี๋ยวไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้โหขี้อวดว่ะ
เจอกัน จะอวดทำไมวะเนี่ยได้เออยู่แล้ว
เฮ้ยบีบวกว่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยทำได้ไง
เฮ้ยซัน
โอ้
วะ
thank you มากเว้ย
ทำได้อ่ะ
ทำได้ไงวะ
โอ้จากตกบีมาบีบวกอ่ะโอ้ยเก่ง
เออตกบีมาบีบวก
เฮ้ยซัน
เก่ง
โอ้
เป็นไงวะซัน
เยี่ยมเยี่ยม
บีบวกบีบวกบีบวก
เฮ้ยเป็นไงวะซัน
แม่ง ได้ด็อกบวกว่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรนะเว้ยอาจารย์ตรวจผิดปะวะอาจจะตรวจผิดก็ได้ลองไปเช็คก่อนเปล่า เฮ้ยพอดีกูมีธุระว่ะเออเดี๋ยวเจอกัน
ว่า กลับมาแล้วครับ
อ้าวเป็นไงกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วครับ
มามามา อ้าว ทำไม ทำหน้าเซ็งอย่างนั้นล่ะ
โอ้ย ป้าวันนี้นะ จะสอบแคลแล้วเสร็จแล้วเขาก็ออกเกรดให้เลยปรากฏว่าฉันได้ B บวก
<laughs> ธรรมดาธรรมดา นะ
โอ้มันด็อกบวกอ่ะโอ้โห
ไม่ต้องเซ็งไม่ต้องเซ็งแล้วเข้าใจไหมล่ะวิชานี้
ทั้งที่ซันก็เข้าใจนะแล้วก็เรียนรู้เรื่องนะโอ้โหแต่ทำไมได้ด็อกบวกก็ไม่รู้
ตรวจสอบดีหรือยัง
โอ้โหนี่สองรอบนะแทบจะออกคนสุดท้ายของห้อง
อืม
ไม่เข้าใจ งงจริงๆเลยไม่รู้ว่าอาจารย์แกล้งหรือว่าอะไร โอ้
<laughs> เอานะ ก็เวลาเราเข้าใจวิชาก็ดีแล้ว
เข้าใจโอ้โหก่อนสอบนะก็ยัง เรียกเพื่อนมาติวอยู่เลยแล้วก็สองคนนู้นสองคนนี้แล้วเพื่อนก็ได้
อืม
B ได้ B บวกได้ A ได้ดิบได้ดีกันหมด
อืมก็ดีแล้วทำดีแล้ว
มีซันเนี่ยได้ด็อกบวก
ไม่ต้องเซ็งไม่ต้องเซ็ง
เลยสงสัยเนี่ยว่า ตกลงแล้วต่อไปเราจะติวให้เพื่อนดีไหมเนี่ยหรือว่ากักความรู้ดีอะ สุดท้ายแล้วตัวเองจะ ติวให้คนอื่นทำไมในเมื่อติวให้เสร็จคนอื่นเขาก็ได้เรียนเก่งกันแล้วเขาก็มา เบียดคะแนนกันแล้วเขาก็ทำให้ซันได้คะแนนแย่ลง
โอ้
งั้นก็โดนคนอื่นกดเกรดหมด
อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคนเราเนี่ยมีความรู้ก็ควรจะแบ่งให้เพื่อนๆนะถ้าเราเข้าใจเราก็ติวให้เพื่อนนะดีแล้วทำถูกแล้ว
โอ้แต่ เขาตัดเกณฑ์นะถ้าเขาตัดตามกลุ่มอะ
ไม่เป็นไรชีวิตคนเราเนี่ยนะถ้า ราบเรียบไปมันก็ไม่มีอะไรคนเราต้องเรียนรู้นะเวลาเราเจอมรสุมเข้ามา ถามตัวเองว่าเราได้เรียนรู้อะไร และวันเนี้ยที่ได้สอบได้อย่างเงี้ยซันเรียนรู้อะไร
อืม ก็รู้นะก็รู้จักแคลคูลัสมากขึ้นนะ
ซันต้องรู้ว่าอะไรบ้างที่เรายังไม่รู้เราจะต้องขวนขวายหาความรู้อะไรเพิ่มเติมอีก นะอย่าไปเซ็ง ถ้าเราคิดว่าเราเข้าใจหมดแล้วเราอาจจะพยองแล้วก็รู้ได้ไม่หมดแต่ถ้าเราไม่รู้อะไร และเราได้เรียนรู้จะเป็นสิ่งที่ดีและทำให้ในอนาคตเนี่ยเราจะเป็นคนที่ใช้การได้ นะ อ่ะอย่าเซ็งไปเลย
อืม
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอกแล้วทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะมันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น สุดท้ายก็โดนด่า